สเต็ปนี่ก็ใส่บันไดนะครับเนี่ย นี่คือบันไดนะครับ บันได อันนี้กำลังสอดบันไดนะครับ ตอนนี้ครับกำลังใส่บันไดนะครับเนี่ย นะครับกำลังสอดลงไปครับ กะที่มันก็สีแคบแน่ยังหน่อยนะครับ แคบแน่ยังหน่อยครับ นี่ครับก็ย้อนลงไม่แล้วครับค่อยๆเรียกมาครับ <laughs> โชว์หนาเนี่ยโชว์หนาเนี่ย นะครับกำลังเงียงไว้นะครับช่องมันแคบครับนี่ครับเขาด้านหน้าไม่ได้ตอนนี้เขาด้านหลังครับไอ้ด้านข้างครับ